รอบรู้ซึ่งสักกายะ ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงสักกายะ สักกายะสมุทัย สักกายะนิโรธ และสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกขุทั้งหลายก็สักกายะเป็นอย่างไร สักกายะนั้นควรจะกล่าวว่าคืออุปาทานขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นอย่างไร อุปาทานขันธ์ห้านั้นได้แก่อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายะ ภิกขุทั้งหลายก็สักกายะสมุทัยเป็นอย่างไร สักกายะสมุทัยนั้น คือตัณหาอันนำให้เกิดในภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน ทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ กล่าวคือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายะสมุทัย ภิกขุทั้งหลายก็สักกายะนิโรธเป็นอย่างไร สักกายะนิโรธคือ ความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ ความสละทิ้ง ความสละคืน ความหลุดพ้น ความไม่อาลัยซึ่งตัณหานั้น ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายนิโรธ ภิกขุทั้งหลายก็สักกายนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างไร สักกายนิโรธคามินีปฏิปทาคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้ กล่าวคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสักกายนิโรธคามินีปฏิปทา